ตอนนี้เดินมาอยู่ด้วยกันนะครับ มี ปีโป้กับแม่ปีโป้ชื่อว่า นอนกินนอนกินนอนกิน เพนสีนะครับ เพนสีนี่ครับ ท้องแล้วครับ4 เดือน 4 เดือนกว่าครับ มีคนมาให้ 65,000นะครับแต่ไม่ปล่อยมันเดิมครับ 65,000ก็เห็นไอปีโป้ออกมา หล่อครับเลยเขาให้ 65,000แต่ก็เก็บไว้ก่อนครับ4 เดือนละ รอให้คลอดออกมาครับ4 เดือนอีก5 เดือนก็คลอด5 เดือนกว่าคลอด ประมาณ กุมภา ครับประมาณกุมภาครับ นี่นะครับคือ นางทองกวาว คุณปีโป้ลูกชายสุดหล่อ แล้วก็ คุณทองกวาวนะครับนี่คุณทองกวาวกินหญ้าอยู่กินหญ้าดีดีท้อง9 เดือน โอ้ เห็นวัวกินหญ้าดีมีความสุขครับ อยู่กับวัวมีความสุข มีคนมาให้ราคาทั้งนั้นนะครับแต่ เรายัง ใจไม่เด็ดขาดพอครับว่าจะปล่อยให้กับ ไปราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ 45,000ครับ ไอ้ทองกวาว พร้อมลูกในท้อง <laughs> แล้วก็เสียดายครับจะคลอดอยู่แล้ว <laughs> นี่ คุณปีโป้ 50,000 9 เดือนกว่า แล้วก็ แม่เพนสี4 เดือนกว่าให้ 65,000ครับ ยังไม่ปล่อยครับ คิดถึงมันนะอยู่กับมันทุกวันเนาะ คลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ